สุภัสราเอมเอก มะเร็งต่อมน้ำเหลืองลามไปกระดูกขา ทำให้กระดูกขาดเป็นสองท่อน มะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่ 4ได้รับเคมีบำบัด 8 ครั้ง ต่อมาลามไปกระดูกทำให้กระดูกต้นขาขวาขาดเป็นสองท่อน ผ่าตัดใส่เหล็กที่ขาและฉายแสงเพื่อกระตุ้นให้กระดูกงอกแต่ไม่สำเร็จ ต้องผ่าตัดเพื่อปลูกถ่ายกระดูกแต่ก็ไม่สำเร็จอีก มีอาการปวดที่ขาตลอดเวลา ลงน้ำหนักยิ่งปวด ซูบผอมอ่อนเพลีย แพทย์วางแผนที่จะผ่าตัดซ้ำอีกเป็นครั้งที่ 3เพื่อใส่ซีเมนต์ เริ่มใช้บิมเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2554 ผ่านไป2 สัปดาห์รู้สึกสดชื่นนอนหลับสนิท 3 เดือนต่อมา ผลเอ็กซเรย์กระดูกพบว่ากระดูกเริ่มงอก 6 เดือนต่อมา กระดูกงอกเพิ่มมากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด 1 ปีแพทย์แจ้งกระดูกติดดีแล้ว แสดงว่าเซลล์มะเร็งที่กระดูกถูกยับยั้งไปแล้ว 10 กันยายน 2557 ผลตรวจระบุว่ามวลกระดูกปกติดี ผลเลือดและค่ามะเร็งเป็นปกติ ปัจจุบัน หลังจากใช้ได้3 ปี 9 เดือน สุขภาพยังคงแข็งแรงและเดินได้เป็นปกติ